เจปีนี้กินต้มจับฉ่ายกันกี่มื้อดีครับ พี่หมีพาแจกสูตรต้มจับฉ่ายเจสูตรพี่หมี ผักนุ่มๆ น้ำซุปหอมกลมกล่อม บอกเลยทำหม้อเดียวอิ่มได้ทั้งครอบครัวครับ กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลกินเจ Amazing J Fest 2 Light the Town Up วันที่ 3-11 ตุลาคม 2567 ที่จุฬาซอย 5 ที่เดิมครับ เจปีนี้อิ่มเจอิ่มบุญ อิ่มทุกความสนุกไปพร้อมพี่หมีแน่นอน มาทอดเต้าหู้กันก่อนเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะ ใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่เต้าหู้ลงไปทอดจนเป็นสีเหลืองทั่วทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะ ไปกันต่อครับ ใส่ผักกะหล่ำปี ผักกวางตุ้ง ขึ้นช่าย ทยอยลงทอดนะครับ หลังจากนั้นเทซีอิ๊วขาวลงรอบๆกระทะนะ แล้วทอดต่อเรื่อยๆจนผักสลดเลยครับ จากนั้นเตรียมหม้อต้มน้ำครับ เทน้ำซุป หัวไชเท้า เห็ดหอมสด เห็ดหอมแห้ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซอสเห็ดหอม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรสเห็ดหอม คนผสมให้เข้ากันครับ ต้มจนน้ำเดือดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักที่ทอดไว้ลงไปเลย คนๆให้เข้ากันครับ แล้วต้มจนเดือดอีกครั้งนะ จากนั้นเนี่ยเราจะลดไฟใช้ไฟอ่อนครับ
ใส่ฟองเต้าหู้ทอดและเต้าหู้ที่เราทอดไว้ลงไปด้านบนแบบนี้เลยครับ
เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาและตุ๋นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ หรือใครจะตุ๋นนานกว่านี้ก็ได้นะ เพราะยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยไปอีกครับ เสร็จแล้วครับ ต้มจับฉ่ายเจ หม้อใหญ่จุใจมาก ผักนิ่มและเปื่อยสุดๆ ตักราดกินพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยลืมครับ กินเจปีนี้ห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะ